สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผม ลุงดำ YouTube พบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับ วันนี้จะพาไป ทานอาหารเย็น บ้านตานิด อำเภอสามโคก ปทุมธานีครับ เส้นทางนี้ผมใช้ 3111 ครับ ทิศทางมาจาก อำเภอบางไทรครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เลี้ยวซ้ายไป ทิศทางอบต.กระแซงครับ ครับเส้นทางนี้ไปอีกประมาณ 3 กิโลนะครับ ไปสุดทางที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ บ้านตานิดนี่กำลังดังเลยครับช่วงนี้ ลุงดำไม่ได้มาตามกระแสนะครับ แต่ลุงดำเคยมา 2-3 ครั้งแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้รีวิวนะครับ มาเที่ยวนี้จะมารีวิวให้ท่านผู้ชม
นี่อบต.
ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ
กาแฟ
เป็นการโปรโมทอำเภอสามโคกไปในตัวนะครับ
ใช่ใช่ประมาณนี้ว่ามันแคบๆอย่างนี้แหละ
ถึงแล้วครับ
ค่ะ จะไหวไหม
จอดนี้ก็ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้จะได้ไม่ต้องไปถึงไปนู้นก็
เดี๋ยวไปเดินเที่ยวก่อน การโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านท่าลานหมู่ 2 กระแซง อำเภอสามโคกครับ
ก็เดี๋ยวเรียกพ่อ
วันนี้เรามา ทานอาหารเย็นครับ ครัวบ้านตานิดครับท่านผู้ชม สามโคก อันนี้ยังไม่เข้าร้านครับ เดี๋ยวชม แม่น้ำเจ้าพระยาแป๊บหนึ่ง ที่เห็นคือบ้านตานิดนะครับ ที่เราจะไปกินอาหารกัน ครัวบ้านตานิด อันนี้ด้านทิศเหนือ
ถ้าหมาออกต้องเปิดแล้วก็ต้องปิด
เอาป้ามาออก มีประตูเล็กใช่ไหม
ใช่
ใช่ครั้งที่แล้วก็มาตรงนี้แหละ
เปิดได้แล้วก็ปิด
ใช่
ไม่เปิดก็ได้
อ๋อบอก
เปิดแล้วก็เข้าได้
มีเด็กบอกทางลัดครับ
เปิดแล้วก็ปิด ประตูไปเปิดไม่ถูกไปไหนเปิดแล้วก็ปิด
อันนี้สวนใครอ่ะ
อ่ะไปไอ้สาธาพาไปลูก
อันนี้สวนผัก
สวนผัก
ของใครลูก
ของบ้านตานิด
ใช่
ของบ้านตานิดด้วย
เอาไปทำกับข้าวป่ะ
เขาต้องเด็กไปทำกับข้าว
โอ้เก่งจัง
แล้วหนูพาไปไหนไปไหนไปงี้ใช่ไหม
อย่างนี้เหรอ อุ้ย
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
เหรอ
อยากกินอย่างนี้บ่อยเลยไหมลูก เออดีแล้วอยากกินบ่อย โอ้โห อ๋อใช่ถูกต้อง ทางนี้ทางนี้ทางลัด แซง
เราเดินผ่าน สวนต้นไม้นะครับบรรยากาศก่อนเข้าร้านบ้านตานิดครับ
มันมีไซส์หรือไม่มีไซส์
เรียกเอาตามสบาย
ไม่น่าจะมีไซส์
เข้ามาในร้านนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง เปลี่ยนรองเท้านะครับ และเข้าไปตรวจสอบทะเบียน ที่เราสั่งจองนะครับ เน้นว่าต้องสั่งจองมาก่อนนะครับร้านนี้เขาฮิตมากนะครับ ผมก็ได้ศึกษาประวัตินะครับ ท่านเจ้าของบ้านนี้ก็ท่านเป็นสถาปนิกเก่านะครับ ก็ได้ปรับปรุงบ้านเก่าซึ่งมีอายุกว่า 70 ปี 80 ปีนะครับ ให้เป็น ดังที่เห็นนะครับ ได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่นด้วยครับท่านผู้ชม เคยเป็นฉากถ่ายในละครเรื่องเพลิงบุญนะครับมีนางเอก ชื่อเบลล่านะครับ
มาห้าคนบอกห้าคนแล้วต้องโต๊ะเดิมมาเพิ่มหัวโต๊ะเพราะว่าโต๊ะไม่มี
ร้านนี้ต้องจองนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่จอง ไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะคนเต็มตลอด อันนี้ถ้าวันธรรมดาไม่แน่ใจนะครับว่าต้องจองหรือเปล่า แต่นี่ลุงดำมาวันหยุดนะครับคนเยอะมากเลยครับคนที่ walk in เข้ามานี่อกหักไป หลายรายครับ ไม่รู้โต๊ะไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังสายอยู่ ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับ อ้าวเราได้แล้วครับ เราทราบโต๊ะแล้ว ก็ยังดียังได้ริมน้ำ อันนี้ครัวตานิดอยู่นี่ครับตรงนี้วัดเสด็จกับวัด เสด็จกับวัดศาลเจ้านี่ ตรงนี้วัดน่าจะเป็นวัดเสด็จ แล้วตรงนู้นวัดศาลเจ้า ตรงนู้นศาลเจ้าครับ วัดศาลเจ้าวัดเสด็จ อันนี้ด้านเหนือนะครับวันนี้ล่องไปกรุงเทพ ตัวเมืองปทุมจะถัดจากนี้ไปครับ อันนี้คือเป็นพื้นที่ของ อำเภอสามโคกครับ หมู่บ้านกระแซง
กินอะไรก็เมาได้แก้วที่สองนี่แหละไม่ต้องซื้อ
จริง
ไปได้กล้องมาไปได้กล้องมาแล้วเขา บอกไม่เมา
ได้ก๊อปที่ไหนมาเอง
อ๋อถ้าเกิดว่าสนใจแบบ
ส่งให้เพื่อนกูใช่ไหมเขาจะเอาชื่อมาหลายๆฉบับมาเรียงไว้แล้วเขาจะให้ทั้งหมดเนี่ยเขาส่งให้เขาจะสแกนให้อาดับแรกก่อน จาก10เหลือ5ไอ้5เนี่ยส่งให้หัวหน้างานคนนี้
4 5ค่ะ 5ที่นะคะ ขอแก้วเพิ่มด้วยนะคะ สวยไหม โอ้สวยจ้า อันนี้ ยังไงสอบยากไหมลูก
ไม่ยากครับแต่ไม่รู้จะได้หรอ
ง่ายกว่าจุฬา50 500 เท่าเขามีได้ว่ากี่คนมารับกี่คนมาหรือว่าคะแนนผ่านเกณฑ์ก็เข้าได้หมด
สมาชิกครบครับ
มี ที่สอบ
5 คน
ใช่ครับเขาจะเขียน ให้ไม่รู้เขา
มองหน้าไม่ชัด
นั่นก็คือว่าเขาเป็นนักศึกษานี่คือเป็นสอบไป5
แสงไม่ได้
คน
ใช่
ฝนเจอฝนหน่อยนึง
ตอนเราตรงไหนฝนตก
น่าจะพ้นช่วงนึง
ยำขมิ้นขาวกุ้งสด
กุ้งสด
เห็นมันจะถอยรถจอดรถบ้างก็ไม่จอดมันอ่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
หมูกรอบคั่วเกลือ
หมูกรอบคั่วเกลือ
แต่ว่าลูกหินไอ้จอดใกล้ลูกไม้เลยเหรอ
ผมจอดที่จอดครั้งแรกแล้วน่ะ
อ๋อตรงมุมนั้นใต้อาคารนะ
กำลัง
ไว้ใต้กระเบ้งขาว หาเรื่อง แม่กินหมูกรอบเว้ย จะไม่ส่งขาอยู่นี่หัวอยู่ตรงนั้น
เนื้ออ่อนทอดกระเทียมอันนี้อะไร
ต้มของปลาสลิด
ต้มโคงปลาสลิดใบมะขามอ่อนทำไมชื่อยาวจัง
ใบมะขามอ่อน เอาไว้ที่พื้น ปลาเราไปไกลกันไหมนะ
น้ำพริกมะขามครับ
อย่างนี้เลย เปล่าเปล่า ลูกหิน
อายเขา
ไม่เหมือนไม่ได้
ถ้าปวดหัว
เอาแมสไปข้างหลัง
พอมืดแล้วน้ำขึ้นแล้วครับท่วมชาน ตรงนี้ไปแล้ว ลูกค้าชิลมากครับ มันจะเกินไปละ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับกลับแล้วครับท่านผู้ชม
กินไวน์อะไรเขาเลยอ่ะแต่เราไม่กินไวน์ เนี่ยไปใส่
อะไรเอ่ย
นี่ พริกแกง พริกปลาดุกฟูแป๊บเดียวก็หมด220อันนี้น้ำปลาปรุงรส ราดจิ้มหมัก กินเท่าไหร่อ่ะ
เอ๊ะ
มีมุมกาแฟด้วยครับ
ลูกเห็นเจอบ้าน ไปไกลไหมอ่ะ
กลับละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ทำไมอ่ะ ไม่รู้ทำไม มีเยอะแยะเลยจะเอาส่วนไหน
ไม่กันเมื่อกี้ถูกเมื่อกี้ที่เห็นให้ดูเนี่ย
ข่าวอ่ะ ข่าวแล้วไม่รู้ ดีเขามาแต่เขายังไม่